น้ำพริกโจร น้ำพริกที่ไม่ง้อครก น้ำพริกสุดหรอยของแดนใต้ แค่ชื่อก็สะดุ้งแล้ว ถึงกับต้องหันกลับไปมองข้าวของในบ้านเลยทีเดียวว่ายังอยู่ที่เดิมไหม วันนี้ขอนำเสนอหนึ่งในตระกูลน้ำพริกที่มีตำนานค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว น้ำพริกโจรหรือคนใต้เรียกน้ำชุบหยำเป็นน้ำพริกที่หยาบที่สุดไม่ได้หยาบคายนะ เพราะน้ำชุบหยำไม่เน้นตำในครกใช้วิธีการขยำรวมกัน หยิบน้ำพริกขี้หนูสวนมาหั่น เติมกะปิใส่มะนาว หั่นหัวหอม และเสน่ห์สำคัญของเจ้าน้ำชุบหยำก็คือ ใส่กุ้งสด ถ้าไม่มีก็ใส่เนื้อปลา ถ้าไม่มีก็ใส่เนื้อปู คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่ฟังก็อยากได้ข้าวสวยร้อนๆแล้วอะ แล้วก็มาถึงกุญแจสำคัญว่าทำไมต้องชื่อน้ำชุบหยำหรือน้ำพริกโจร โดยครูทูลศิริลักษณ์อดีตครูโรงเรียนระโนดวิทยา จังหวัดสงขลาเล่าเป็นกลอนไว้ว่าจำเป็นต้องเป็นโจร เพราะปล้นเขา ครั้งก่อนเก่าอยู่ป่ามายากหลาย การกินอยู่ทุกขณะไม่สบายทำง่ายง่ายเร็วพลันเสร็จทันที โขลกกะปิกับพริกนำเรียกน้ำชุบ พอปุบปุบตัดใบตองมารองที่ กินแบบโจร พรางไพรใช้ชีวี ข้าวเปล่ามีคลุกกับน้ำชุบโจร สรุปใจความได้ว่ามีโจรเนี่ยปล้นของชาวบ้านสมัยก่อน ได้ทำการหลบหนีการจับกุมของตำรวจใช้ชีวิตอยู่ในป่าแรมปี แต่จู่ๆเนี่ยโจรก็กลับใจกลับมามอบตัว พอตำรวจสอบสวนและถามไปว่ากินยังไงอยู่ยังไงมาตั้งเป็นปีๆโจรตอบว่าทำน้ำชุบกินไง เพราะโจรได้โจทย์ไปว่าต้องทำเมนูที่ไม่เสียงดัง ไม่ให้มีควันไฟ และจะต้องทำแบบเร่งรีบ จึงออกมาเป็นน้ำชุบหยำนั่นเองเป็นโจรอย่างเดียวไม่ได้นะเนี่ยต้องมีความคิดในการแก้โจทย์ด้วย เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไป บรรดาพ่อค้าแม่ขายก็ทำน้ำพริกหรือน้ำชุบยำออกมาขาย และสถาปนาชื่อกลางเท่ๆว่าน้ำพริกโจรนั่นเอง เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว กดติดตามได้นะ จะได้กินไปสนุกไป อ๋อลืมบอกตำรวจกินได้นะ โจรไม่จับหรอก